บัดที่นี่ ดำนาเด้อบัดนี้เด้อ เอาอย่าลุกพัดโทรศัพท์เปิดน้ำ
ดำสองเท่านี่ก็สิค่ำเด้เนาะ
เด้อพี่น้องดำนาเด้อบัดนี้เด้อ
แต่ว่ามันให้น้อยมัน
แต่ดีอย่างหนึ่งมันเป็นน้ำมันดับออกไวเนาะ
พี่น้องมาดำนาเด้อค่ะบ่ดำบ่ให้กินน้ำเด้อข้าวใหม่ มาดำนาแม่จืดอยู่โศกเป้าโศกเป้าเด้อเนาะ
จ้าโศกเป้า
โศกเป้านะคะ มาเด้อผู้อันอยู่อันนี้หยังก่อนนะญี่ปุ่นนี่ไผก่อน
บ้าน
น้องสองห้องอันหน้าแม่ปุนพย้อนบ่ได้ไปดำซอยเด้อพี่อยู่พี่ อยู่โศกเป้าพี่เด้อ ห้อมกันก๋วยเตี๋ยวผู้เด้ออาหารตามสั่งอยู่แถวหลังผู้บ่น่ะตอนเที่ยงเจอกัน ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หยังก่อ ร้านก๋วยเตี๋ยววงสูงสุดพุ่นน่ะ
ต้องเขาพุ่นล่ะ
ทั้งเขาพุ่นเด้อ
ต้องชาติ
ช่องชาติเจอกัน ฝากไปถึงซุ่มมันอยู่หนองสองห้องน้ำในเด้อซุ่มดำนา อยู่ทางพี่กระดำนาเด้อพี่น้องเด้อมาดำนาน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวเฒ่านั่นจะเห็นแบบนี้ มาช่วย
บ่ให้กินข้าวไหม้น้ำเด้
เห็นคลิปเพิ่น
เด้อพี่น้อง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินมันเศร้าหน้า เศร้าหน้าหนากำ
นั่น
มาเด้อพี่น้อง เพิ่มพลังบวกให้ในเด้อพี่น้องเจนปวดแอวคักถ้าดำหน้านี่
ไปเด้อ
คันบ่ดำก็ย่านบ่ได้กิน เพิ่นบ่มาอันบ่มาดำเพิ่นก็บ่ให้กินน้ำก็ต้องได้มาดำ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน ชีวิตชาวนาเป็นสิล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีความสุขดีเด้อ ม่วน
ไว้อยู่ว่าจะเฮ็ดกระท่อนกระแท่นแบบนี้เฮ็ดให้มันแล้ว
ปีหน้าเพิ่นว่าอย่ามาเฮ็ดแบบนี้ทั้งดำทั้งหว่านต้องเฮ็ดแบบอย่างเดียว อย่าเฮ็ดกระท่อนกระแท่นเพิ่นว่า อันนี้ได้ทั้งดำทั้งหว่านเนาะ มันบ่เกิดน้ำท่วม ก็ได้ดำซุมหนึ่ง แต่สิปล่อยโล่งไว้ก็บ่คือ น้อยหลายก็ต้องได้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาดำนาเด้อพี่น้อง นาแม่จืด นาพ่อบุญพี่น่ะ ทักทายทุกเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาแล้วล่ะ
แม่ปูนเอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวชั้นสูงบ่ได้เจอกันอยู่พุ่นละเฮา น้ำหลายหลายหน้าเพิ่นได้ดำหน้าน้ำ จิบดำหน้า บ้างเลยหน้าอยู่ ดำนา
ฮัลโหล
ทักทาย
ทักทายจ้า
เบิ่งให้ในเด้อเลยจ้า คลิปยาว
คือแล้ว
นะเอาออกกันเอาออกเว้าแม่ อ่านเอาไว้คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าต่อไปค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ